สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับผม Ann Aphichat นะครับที่ช่อง Ann Aphichat Channel ครับวันนี้ก็เทศกาลวันลอยกระทงนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศลอยกระทงในช่วงโควิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบ้านเกิดผมเองนะครับที่อำเภอกมลาไสยยังไงไปติดตามกันดูนะครับว่า จะมี พี่น้อง ประชาชนมาร่วม ลอยกระทงกันเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันเลยนะครับผมได้ลิ้นรัว ก่อนที่เราจะเข้าไปในงานเราก็ต้องใส่แมสก่อนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวทางเข้าอยู่ตรงไหนเอ่ย เข้าทางนู้นด้วยทางเข้าอยู่ตรงนู้นไหม เดี๋ยวเข้าทางนู้นกันนะครับ ด้านในร้านเลยไป โอเคครับถ้าทุกคนเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีหน่วยคัดกรองนะครับแล้วก็จะมีลงรายชื่อตรงนี้นะครับว่าใครเข้ามาแล้วอะไรยังไงบ้างนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปลงชื่อแล้วก็ วัดอุณหภูมินะครับ ไป เดิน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  มีไม้ด่างด้วยนะครับมีไม้ด่างด้วยตรงนี้ ก็คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ บรรยากาศก็ถือว่าครึกครื้นนะครับสนุกดี นะครับ ก็จะมี บูธอาหารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ป๊อปคอร์นลูกชิ้นนะครับ มีขนมจีบด้วยนะครับมีขนมจีบ ส่วนด้านหน้าเวทีนะครับน่าจะมี ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะมีการ ประกวดอะไรหรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศภายในงานเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคน เดินไปดู ท่าน้ำที่ ไว้ใช้ในการลอยกระทงนะครับ อันนี้ก็จะมีบูธในการขายกระทงด้วยนะครับ ก็จะมีเยอะเหมือนกัน นะครับ มีข้าวจี่ด้วยนะครับมีข้าวจี่ ก็ส่วนมากก็ ประชาชนก็ยังดูแลตัวเองอยู่นะครับก็ ใส่หน้ากากแล้วก็มี เจลแอลกอฮอล์นะครับ ก็ยังดูแลตัวเองอยู่นะครับ เนาะ
สาวผู้สาว
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมนี่ก็คือข้างหน้าที่เราจะไปลอยกระทงกันแต่ผมยังไม่มีกระทงเลยนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาทุกคน ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็โทษครับ แล้วก็ นะฮะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็จะเป็นจุดบริการของหน่วยกู้ภัยนะครับผมทุกคนก็จะเดินลงไปข้างล่างนะครับ ช่อง Ann Aphichat นะครับน้องช่อง Ann Aphichat ฝากกดติดตามด้วย นะครับ
มือจัดแถวเป็นสองแถวด้วยนะคะ
ครับตอนนี้คนก็เริ่
ทางซ้ายและด้านขวานะคะ
ม ทยอยเยอะเยอะขึ้นแล้วนะครับผมแต่ก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะ ให้ทุกคนนะครับเข้าแถวแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับแต่ว่าก็ทำค่อนข้างยากเพราะว่า คนก็เยอะ
รบกวนทางด้านล่างจัดแถวด้วยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม นะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินออกไปข้างนอกแล้วเพราะว่าผม พาทุกคนมาดูบรรยากาศอย่างเดียวผมไม่ได้มีกระทงมาลอยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะครับแล้วเราออกไปหาอะไรกินแล้วก็ไปดูหน้าเวทีกันนะครับผม
สำหรับท่านใดที่เตรียมอุปกรณ์จุดธูปเทียนทางด้านซ้ายและด้านขวามือของท่านมีหน่วยกู้ภัยกลุ่มโลกศาสนาใสพร้อมให้บริการจุดธูปเทียนอยู่นะคะ
ผมรู้สึกว่าผมชอบมุมนี้มากๆนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันที่ตรงมุมนี้เยอะเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นจุด แลนด์มาร์คของงานนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทาน กันนะครับ หาอะไรทานกัน
งานลอยกระทงของเราวิถีใหม่นะครับปฏิบัติตามมาตรการ ไอ้นั่งเมืองป่า ขึ้นหอดเจ้าตาเจ้าไปเสลอ พระธาตุเชิงชุมทาง ผู้พาบ้านเฮายังคอยเสมอ ใจเข้มคือแต่บ่น้องสาย ในใจของอาย เป็นห่วงคนไกลบ่มีคราวสลา
โอเคนะครับผมก็ บรรยากาศด้านหน้าเวทีก็จะค่อนข้างที่จะบางตาเพราะว่าทุกคนก็จะ มาลอยกระทงแล้วก็อาจจะรีบกลับกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ไปหาอะไรทานกันดีกว่าไป ก็ได้ไส้กรอกอีสานไป4ไม้นะครับแล้วก็ถั่วต้ม1ถุงนะครับ ถั่วต้ม1ถุง ครับเดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปหาอะไรอีกนะครับเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะค่อนข้างรอนานนะครับผม แต่ก็มี ของอร่อยอร่อย เพียบเลยนะครับ ผมก็สำหรับพิธีงานลอยกระทงหรือว่าช่วงหน้าหนาวนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวจี่นะครับสำหรับคนอีสานเรานะฮะ เดี๋ยวเอาข้าวจี่ไหมหนึ่งครับแม่10 บาทเนาะ ผมก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับข้าวจี่นะครับร้อนๆนะครับร้อนเลยครับอุ่นๆร้อนๆเลย เดี๋ยวผมว่าผมก็จะออกไปนอกงานแล้วนะครับเพราะว่า ได้ของกินแล้วนะครับตอนนี้เราได้อะไรบ้างเราได้ปอเปี๊ยะทอดเราได้ ถั่วต้มแล้วก็อะไรวะ มีอะไรอีก มีไส้กรอกอีสานนะครับผม โอเคแค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ยังไงก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง Ann Aphichat แล้วก็ แชร์กันเยอะนะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนสนุกกับงานลอยกระทงครับผม